Legenda ดสวัสดีพี่น้องพบก,กับพอน่าเลเอฟซีเมื่อนี้จะพาพี่น้องไปซอกกินคือเก้าพี่น้องพาพี่น้องไปดำปลาตสนคัำนะพี่น้องโซฟาดำปลาอยู่น้าห้วยไปลุน้นกันว่าจะได้ปไปไหนจะไปเจอไรไปตามกันเลย

มันป่าปนนะนนมันตุนล้วนๆนะนี่ยดูขอบแจ็ดมันตุนมาหนาไม่มาตุนได้จังเลยแม่เนี่ยหลักคนนี้บัตรเจ้าโอแต่นี่เดินทางเสาะป่าเป็น้องจากหลังจากขี่รถมาหนีก่ก็ทางก่อนี่ก็ได้เดินได้ย่างไปเน่อยกันเนาะ เดินทางรถกับะมหอดจะถึงย่างไปกับบกไกลอีนึงกอดมาน้องกันสองคนนะพี่น้องเอาของมาสองอันนะจับกบลำตาพี่น้องชุดแล้วเขากอาดัางไฟกินเผายู่นี่เลยพี่น้องนีงก็มาสองคน การจะเดินทางไปทางไกล้วก็ดำขึ้นนะไปดูกันหน่อยจะได้ไปได้มีทางไปงเดินทางไปทางไกล้วก็ดำขึนนะจะได้ไปได้

้เขาคิดเรืองดำดำบนนเงินคืแหลยนะดำมาฝืนหรอกไม่ว่าจะได้ม่ได้เนอะวันนี้มาสคนจะไปถ่ายมืไหเนาะเพื่อนเราลุู้กันว่าจะได้ลายแบไร้นี่คือฝลาเทขาดำนะทุกคนตัวนี้เปี่ยนมู่ให้มูอดำมูดำปลาใช่้อง ดููกันน้ามันนี่หาจะได้บ้างล นตุกข์ป่าตุกข์ป่าเป็นหมอทุกคนใส่งามๆพี่น้องโอ้หนาวพี่น้องโคตรหนาวเลยดำบหกมาหนาวสิ น่าหวยกดเยียม่มาสองคนเปลี่ยนคันดังนันมาแด้น่นง ติดเตี้มแล้วตรเพชรเอาแหลนะ่อันนี้นะอันนี้ปลาคุ้งปลาคุ้งอันนี้ปลาคุ้งอันตัวสูงมากปไปใส่เบียดหนี่งยืนหัวยืนสูงเอาไปตัดดำโตแล้วบน่นแะล้วเป็นคนวเมทไทยโอ,โอ้พี่น้องเอ้ยยนี่ก็ดำปลาแล้วแล้วนะดังไฟปิ้งปลาขึ้นเขาเรากับพี่น้อง อืลังดังไฟอาดังไาก็ได้นีได้สมีนะทุกประมาณสี่รัน่ะสามอ่ดังไฟกันนะปีนปลากนเขากับ rồi thì xịt vài cái khẩu này

นปลาก่อนพี่นอ้อง,องไอ้ปลากินเขาเจ็บค่กับเดีย๋ยวหนาวก็น้ำปลาไมาน่นะครับ องกินขทาวกันนะกินปลาสเซฟยินโลก,กับเมา่อ้หน่ย ya <laughs> Để không sao mà lên. Hãy subscribe cho kênh Ghiền không

ตัวนี้ครับก็ได้กินเข่าแล้วนะเมียนเครื่องหลงกลับเล้กน้อเจอกันบนเ่าอยู่เพิ่มผลงานผลงานงาน,น้องกกิมน,นี่โอ้นี่ตกคุ้มใหญ่สองตัวนะตกคุ้มสำคัญเลยทนะี่เโอ้บวงอามุนได้ตนั้นนี่อืมกับประหมมบุล้่วนเลย มาดิพี่น้องโกินีเลยนะเบ่งกันเนนยลยเขาก็นนาาทิ้จบคลิปไปพีชทุกคนไปสชคเอล์ปามา์มอีกแล้มาดิพี่น้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดอ้อกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมทำคลิปใหม่ๆนะพี่น้องขอบใจทุกคนที่เข้าเบิ่งคลิปนี้สำหรับคลิปนี้บนนจบเพียงเท่านี้น,นะเจอกันคลิปหน้าบาย